สวัสดีกันด้วยนะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Tower Defense แบบใหม่กันแล้วนะ Tower Defense ได้อัปเดตใหม่แล้วนะครับ โหมดใหม่ บอสตัวใหม่ Patient Zero นะครับ หรือว่าคนป่วยหมายเลข0มีเลือด80,000นะครับ สามารถอันนี้คือพลังมันนะ สามารถฮิวตัวเองได้ แล้วก็ฮิวซอมบี้รอบๆมันได้นะครับ ปาเขาเรียกว่าอะไรนะ ปาแบบ กัมมันตรังสี เพื่อที่จะปากัมมันตรังสีใส่ตัวละครเราเพื่อที่จะทำให้มัน ตัวละครเรายิงช้าลงนะครับ สามารถ summon ซอมบี้ตัวอื่นได้ แล้วก็เปิดโหมดคลั่งหลังจากเลือดหายไป คือยังไง ยังงงอยู่เลย อันนี้คือตัวละครที่มาใหม่นะครับ Go Slime River Fail Experiment Living Experiment นะครับ อันนี้คือ Go นะครับ อันนี้คือRiver นะครับ ผมเล่นมาแล้วนะ ง่ายมาก นี่นะ อะไรเนี่ย Living Experiment มองไม่ออกอะ อันนี้มีตัวใหม่ มอน อันนี้มี New Modifier นะครับ ก็คือแบบ ของซอมบี้อ่ะ แบบที่อัปเกรดซอมบี้ประมาณนี้นะครับ คูณ2 speed Number คูณ2คืออะไรอ่ะ ฮะไม่รู้นะ แล้วก็มี skin ใหม่ของ Trapper นะครับ ตุ๊กตา Trapper นะ ท่านผู้ชมไปซื้อกันได้นะ แล้วก็มี bug next week อาทิตย์หน้านะ ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะ นี่นะ นี่นะครับ ของ Trapper นะโอ้โห ตัวโคตรเล็กเลยพี่ พี่ชายตัวเล็กจังพี่ นี่นะครับสำหรับ Trapper นะ ตุ๊กตา Trapper นะครับ มีระเบิด มีกับดักหมี มีหนามหนามเป็นสีแดงด้วยฮะ อันนี้คือเซตของผมนะครับ จอห์นกับ Mechanary Base นะครับ ไปท่านผู้ชม ไปเล่นกันเลยครับ แล้วเดี๋ยว Pet Sim 99 ก็อัปเดตมาด้วยนะคือจริงๆ อัปเดตนี้มาอัปเดตเมื่อวาน แต่ผมอัดคลิปไม่ทัน เพราะผมต้องไปด้านนอก ผมอัดคลิปไม่ทันเลย เลยผมต้องมาอัดวันนี้นะครับ หาแบบดีๆกัน จริงๆ อันนี้ก็ได้นะ Toyland นะครับ เอามาแค่นี้เลยนะครับ จอห์นกับ Mechanary Base นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้มัน OP มากเลยอะนี่นะครับคุณผู้ชม Intermediate Mode for player who are experienced with the game want a little challenge คือสำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในเกม ปานกลางและอยากได้แบบ โหมดที่ challenging หน่อย บอส Patient Zero wave 30 wave เหรียญให้ 50 XP 75 for player who are expert at the game นี้ 40 wave 700 เหรียญ100 อันนี้ก็ 40 wave เหมือนกัน อันนี้ 25 wave นะครับ โอเค เขามีอย่างนี้ด้วยนะ ดีจัง มาท่านผู้ชม เริ่มกันเลย แล้วเดี๋ยวดูสิ่งที่ผมวาง Mechanary Base แถวๆนี้นะผมอะแถวนี้ นี้หมดเลยนะครับ ตอนแรกผมขอต้องวางจอนก่อนละ จอนตรงไหนดี จอนตรงไหนดี นี่แล้วกัน โอเค ที่มันตรงเนี้ยเพราะจะได้เห็นวงตรงนี้ แล้วก็ถ้าดีก็ถึงวงตรงนี้ด้วยนะครับ และนี่คือเพลงของมันนะ ฟังดิ สงสัยผมเปิดสูงเกินไป เนี่ยเพลงมันผมชอบมากอะ แต่ละโหมดมีเพลงของตัวเองนะ ถ้าใครยังไม่รู้ ซึ่งผมชอบเพลงโหมดนี้มากสุดละ อัพขั้นให้เป็น2เลเวล2ก่อนนะครับแล้วผมค่อยวางอีกตัว แล้วก็วาง Mechanary Base นะผม Speedy มานะครับ อันนี้คือซอมบี้ mutant นะครับ เป็นแบบจากห้องแลบนะ ซอมบี้จากห้องแลบ ซอมบี้ปกติคือแบบติดเชื้อมา แต่นี่ซอมบี้จากห้องแลบนะครับ เพราะว่าดูท่าเดินมันก็ไม่ใช่ละ อย่างเงี้ย มีอีกนะครับ นี่นะครับ Speedy จากห้องแลบนะครับท่านผู้ชม นี่คือ Speedy จากห้องแลบนะครับ มันวิ่งแปลกๆหน่อย นี่ก็ normal zombie จากห้องแลบ Speedy แบบ ตามธรรมชาติคือมันจะไม่วิ่งอย่างนี้ มันจะวิ่งแบบหันหน้าตรงไปแล้วก็วิ่งเอา แล้วก็วิ่งแบบ ไม่ใช่ขาไปด้านหน้าขามันจะไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ซอมบี้ปกติไม่เดินอย่างนี้นะ มันเดินยังไงหรอ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เออ มาแล้ว อันนี้ก็ slow จากห้องแลบเหมือนกันนะครับ เดินแปลกๆมาก มาเยอะเลยฮะ ไหวครับไหวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง damage ผมต้องอัพเป็น2ก่อนละ แล้วก็โกจะมา wave 7นะครับ ผมจำได้อยู่ แต่ River ผมจำไม่ได้ว่ามา wave ไหน Living Experiment ผมก็จำไม่ได้เลยผม แต่ละตัวคือแบบผมจำไม่ได้แล้วอะ รอให้เคลียร์ wave ก่อนดีกว่า จะได้ดีสุดนะครับ เออไม่ดี เย้อัพขั้นต่อไปวงน่าจะมาถึงตรงนี้นะ ว่า มันดีนะครับ ถ้าวงมาถึงตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ โหมดเนี้ยสองตัวเนี้ยผ่านเลยอะโคตรง่ายถ้าใครไม่มี Mechanary Base ถ้าใครไม่มี Mechanary Base นะครับ ไม่มี Mechanary Base เอา Military Base มาได้นะครับ ถ้าใครไม่มีนะ แต่ถ้าแบบคนเล่นอีเวนต์แบบบ่อยๆอ่ะแล้วมี Elf Camp อ่ะ โอ้โห OP แน่ ผมพูดเลย เคลียร์ wave เคลียร์เรียบร้อย wave ต่อไปนะครับโกโบมา คือเซตที่ผมไปเจอมานะครับ มีอยู่สามเซต จอห์นกับ Mechanary Base จอห์นกับ Military Base แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือคาวบอยกับ Mechanary Base นะครับสามเซตนี้ที่ผมไปเจอมาลองก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าคาวบอยกับ ของ Military Base จะ work ไหมนะ ผมคิดว่าน่าจะ work เหมือนกันนั่นแหละเพราะมันเหมือนกันนะครับ โอเค เราวาง Mechanary Base ให้เป็นเลเวล1ทุกตัวก่อน 3ตัวนะครับ มาแล้วมาแล้ว มันฮิวตัวเองได้นะครับนี่นะ โกนะครับ Health Regen heal ตัวเองได้ เลือด180ง่ายมากเลยผมพูดเลย โดนจอนสองตัวเล่นก็ตายแล้วท่านผู้ชม Health Regen นะครับ ไม่ไหมเห็นไหมเห็นจุดไหมครับ จุดนั้นก็คือเลือดที่มันแบบ97จุดอะไรประมาณนี้นะมันคือเลือดที่มันฮิวขึ้นมานะครับ ซึ่งมันเป็นกวนอยู่นะเลือดที่มันฮิวขึ้นมาโอเคท่านผู้ชมวางกันครับ แล้วก็ผมจะอัพเป็นขั้นเลเวล1ของ Mechanary Base ทุกตัวก่อนนะครับ เราค่อยวางจอนอีก2ตัว แล้วก็มาอัพต่อนะครับสำหรับผม wave หลังๆไอ้ Health Regen ตัวเนี้ยจะมาไอ้โกนะครับ จะมาแบบเยอะมากเลย แบบ 4-5 ตัวได้อะ โบนี่คืออะไรอะ ติดไฟเหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเขาอย่างผมแนะนำเลยสำหรับโหมดนี้นะ วาง Mechanary Base ใกล้ๆจะได้ช่วยทำ damage กับจอนนะครับ ดีนะที่ผมอัพ Hidden ค่า Hidden ได้ นี่ไง2ตัว Health Regen ทั้งคู่เลยนะครับ อัพตัวนี้เป็น1,000นะฮะ ต้องรอเงินก่อนนะครับ ถึงแม้จะมี2ตัวมันก็ง่ายครับ ผมไม่ skip wave นะ ผมรอให้มัน แบบไปเองดีกว่าแต่พ่อจะได้เงินอันนี้ด้วย แบบไม่ใช่ skip แบบเคลียร์ wave ใช่ใช่ wave clear นะครับ โอเค thank you โอ้วางได้ด้วยฮะ วางเบียดกัน โอ้วงคือแบบกว้างมากอะแต่ละอัน slime นี่นะครับ slime slime ก็คือแบบ โถ slime ก็คือแบบมันจะมี slime ปกติกับ slime ที่ออกมาจากตัวแถวๆไอตัวนี้ด้วยนะครับ ผมกด skip เย่เยี่ยม โอเค ผมบอกให้ฟังนะ slime นะครับมันจะมีอยู่2ประเภท ประเภทหนึ่งก็คืออ่ะอันนี้ตัวใหม่อีกแล้ว engage นะครับ ไม่โดน stun นะ มี hidden slime ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ armor นะครับ มันไม่มี gold slime gold slime ก็คือเวลาไอตัว gold มันตายแล้วนะครับ มันจะเกิดเป็น slime นะครับ ที่ชื่อว่า gold slime นะครับ มันมีอย่างนี้ด้วยนะท่านผู้ชมผมก็เพิ่งรู้ ผมเพิ่งรู้แบบมนนี้เอง เพราะผมไม่ค่อยสังเกตเยอะเพราะผมไปสังเกตอีกทีเอ๊ะ เดี๋ยวนะ slime มันตายหมดแล้วนี่ไอตัวนี้แล้วไอ slime ตัวนี้มาได้ไง มันมี gold slime อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแบบน่าจะประมาณ wave หลังๆนะ ผมจะไม่ผิด โอเค ออนสี่ตัวละ เบเกอร์นะครับ Gold slime มันไม่มีอ่ะ มีโกปกตินะครับ อันนี้ armor นะครับ ถ้าใครไม่รู้ armor มาแบบมาแค่โหมด ถ้าผมจะไม่ผิดมาทั้ง easy แล้วก็อันนี้ด้วยมั้ง มาทั้ง easy กับ Molten ด้วยมั้ง ผมจะไม่ค่อยได้เหมือนกันอะว่า armor มาตอนไหน เพราะผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมาก หลังจากอัปเดตอะไรนะ หลังจากอัปเดตอีเวนต์อะผมไม่ได้เล่นเลย เอ๊ะหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้ครับ เอ ผมชอบปรับอย่างนี้นะ ก็คือสไตล์ผมมาคือ ปรับอันนี้ให้เป็นระเบิดระเบิด heal ระเบิด grenadier grenadier medic อันนี้ก็เป็น rifleman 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 นะครับ อันนี้ก็คือ right shield rifleman right shield นะครับ จริงๆเราสามารถเอาอันนี้เป็น medic ได้นะ เพราะเรามี rifleman สามตัวแล้วอะ ก็ เอาไงดี ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ตาย ตาย เฮ้ย3,000 อัพตัวนี้ก่อนเลยครับ นี่ Reaver มาแล้วนะครับ แทงนะครับ Reaver เป็นแทงนะครับ แล้วก็อันนี้มาด้วย go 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 นี่ไงนี่ไง slime นะครับ เห็นไหมเห็นไหม slime ก็คือเวลาตายแล้วมันจะ spawn slime มาด้วยนะครับ เดี๋ยวรอให้มันตายก่อนนะท่านผู้ชม up up นี่ไง มันจะเขียนข้างๆนะครับ ว่า slime นะครับ เอ้ย ตายแล้วตายแล้วไอ้ Necromancer slime มาตัวนี้ไม่ใช่ Health regen เหรอ oh my god นี่นะดูนะ ตายแล้วมันจะมี slime ออกมานะครับ น่าว ไม่มีเหรอ เอ้า โอ้โดนหลอก เออ คิดว่าค่อยอัพขั้น7,000ดีกว่า อัพไอตัวพวกนี้ให้เป็น3,000กันดีกว่าครับ มาแล้วนี่ไง slime นี่ไงครับ เนี่ยตายแล้วเป็น slime อ่ะ มันจะตีลังกาแล้วก็ออกมานะครับ คือตายแล้ว slime มันจะตีลังกาออกมานะครับ ไม่รู้ทำไมต้องตีลังกาด้วยนะ ไม่วางตรงนี้ได้ด้วยฮะแทรกซ้อนนะครับแทรกReaver tank มีเลือด70นะ แต่มันก็ถือว่า ฆ่ายากมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแทงไง ไหวอยู่แหละ ไหวครับไหวครับ นี่ไง slime เรียบร้อย easy ปึ๊บ อัปเกรดสองตัวเลย อัปเกรดทั้งหมดให้เป็นเลเวล3ก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาอัปเกรด Mechanized Base ทั้งหมด อะไร <gasps> นี่ไงท่านผู้ชม Living Experiment Lab มันมาจาก lab นะครับ Living Experience นะครับ 30%เกาะแล้วก็บอสนะ แล้วก็เมื่อกี้ Commander ถ้าท่านผู้ชมไม่ทันสังเกตนะ Commander พูดคำว่า มันสามารถฮิวตัวเลือดเลือดฮิวเลือดตัวรอบๆมันได้นะ ถ้าใครดูไม่ทันนะเมื่อกี้ Commander มันพูดอยู่ อัพตรงนี้ แล้วเมื่อกี้ผมดูอยู่นะครับ Commander โอ้พอแบบ wave หลังๆ Living Experiment 4ตัว โอ้โห เลือด1,800นะท่านผู้ชม โอเค ตายหมดละ เลเวล3หมดแล้วนะ ใช่เลเวล3หมดละ โอเค รออัพไอ้ Mechanary Base ก่อน สัก2ตัวนะ ไม่เป็นเลเวล3ใช่ไหมใช่ครับ2ตัวเป็นเลเวล3แล้วก็มาอัพตัวหนึ่ง max นะ รีเวอร์มาเต็มเลยจ้ะ อ๋อ นี่ไง ตัวใหม่นะครับ Hazmat อ้าว ไม่ใช่ตัวใหม่นะหว่า <laughs> Hazmat นะครับ ไม่ใช่ตัวใหม่ แต่มัน เฮ้ย เมื่อกี้อะไร ฟีสเหรอ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเป็นฟีสอะ บวก10% damage นะครับ เมื่อกี้ฟีสใช่ปะทำไมเมื่อกี้ผมเห็นมันขึ้นว่าฟีสอะไรสักอย่าง ไม่ว่าตอนผมฝันน่าผมน่าจะฝัน เรียบร้อยแตก งงว่าทำไม wave ไม่ไป โอเค 3,000 เลยฮะ ไม่ต้องเอาฟาร์มมาเลยท่านผู้ชม These slime are making it hard to tell ว่าไหนเป็นของจริงอะไรเป็นของปลอมนะครับ มันสะก็คือ Commander บอกว่า มันยากที่จะเดาว่าอันไหนสไลม์ตัวจริง อันไหนสไลม์ตัวจริงอันไหนสไลม์ตัวปลอมนะครับ สไลม์ตัวจริงสไลม์ตัวปลอมก็คือสไลม์ตัวปลอมเนี่ย จะแปลงร่างเป็นไอ้พวกนี้นะกอไอ้ตัว enemy นะครับ เฮ้ย แล้วตัวผมที่มันเห็นร่องหนมันอยู่ไหนแล้วอะแต่บอกเราต้องอัพขั้นหมื่นหนึ่งก่อนนะไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ โอ้ตายมาแล้วเนี่ยแหวะ <laughs> ล่วง นี่ไง นี่ไง มาครับตัวหนึ่ง สามารถเห็นร่องหนได้นะ ชอบมากเลย Mechanary Base ผมอะปรับหายังเอ๊ max มาแล้วหนึ่งตัว วางจออีกตัวก่อน เพราะเดี๋ยวไม่ไหวนะครับ We Living Experience มานะครับ เมื่อกี้เห็นมันเดินไปไกลไงผมวางอีกตัว แล้วก็ไอ้พวกนี้มาเยอะด้วย ไอ้พวกแบบเลือดเยอะๆนะครับ Hazmat Health Regen ด้วยแฮะ ไม่ต้อง skip เลยนะท่านผู้ชม ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะ ผมพูดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะ เชื่อผม นี่รีเลือดด้วยนะครับ แทงรีเลือดนะ ดี ดีสุดๆขอให้ผมอัพได้แล้วกัน แปลกเรียบร้อย อัพแล้ว โอเค Mechanary Base ทุกตัวเป็นเลเวล3แล้วนะครับ ได้เวลาอัพจอนอีก3ตัวเลเวล max อะไรอะพี่ พูดถึงอะไรอะ Commander เมื่อกี้ Commander พูดถึง อ๋อ นี่ไง Hidden Boss ผมตายเพราะ Hidden Boss อะ คือมันมีรอบหนึ่งอะที่ผมเล่นอะแล้วผมแบบ เอ๊ะ ตายได้ไง รู้ตัวอีกที อ้าว Hidden Boss มันหลุดไปตอนไหน นี่ไง Fail Experiment นะครับ เลือด2,000นะครับ มันจะมีแบบแปลกๆมากเลยอะด้านหลังมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เรียบร้อย Fail Experiment นะครับ ด้านหลังเป็นอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวจัง เหมือนกับเป็นแบบกระดูกนะครับ กระดูกสันหลังเออประมาณเนี้ย อู้น่ากลัว มาแล้ว Hidden Boss มันมีรอบหนึ่งที่ผมเล่นโคตร lag อ่ะ ก็คือรอบที่ผมตายเพราะ Hidden Boss เล่น lag มากเงิน30,000อัพอะไรไม่ได้เลย ตัวละครยังไม่วางเต็มนะครับ อัพอะไรไม่ได้เลยเงิน30,000ผมอ่ะแล้วผมก็ lag เพราะมัน lag เกินไงแล้วผมก็ตาย เยี่ยมไปเลย ไหวแล้วไหวอยู่นี่ไงท่านผู้ชม slime นะครับ ตายซะไอ้พวก slime เรียบร้อย มาอัพตัวหนึ่งละ มาครับ Medic จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมอะ Medic มารับหนึ่งตัว โอ้ไม่ มันวิ่งมาแล้ว เต็มเลย เอา Medic สองตัวไหม น่าจะดีนะครับ เนี่ย Grenadier Grenadier Medic อันนี้ก็Rifleman Rifleman Medic อันนี้ก็ Rothschild Rifleman Rothschild นะ ประมาณนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ เกือบไม่ได้อัพแล้ว เกือบลืมอัพนะครับ นี่ Medic heal กำลัง heal Mechanary กำลัง heal ตัวไหนบ้างเนี่ย Rifleman Grenadier Grenadier สองตัวนะครับแล้ว Rifleman มัน heal ตัวไหนวะเนี่ย มองไม่เห็น โอ้ย Medic สักอีกตัวหนึ่งมา หน้านี้ผมอัพอีก ปึ๊บปั๊ม นี่ไง Fail Experiment กับ Living Experiment มานะครับ ตายซะ แหวะเรียบร้อย โอ้เมื่อกี้มันชนเกาะ มันชนเกาะแล้วตาย Medic มันให้ heal แล้วก็เกาะด้วยนะครับนี่ไง เออเรียบร้อย ชนเกาะตาย <laughs> ชนเกาะที่ Medic ให้ มันไม่ใช่ชื่อ Medic มันชื่อว่า Field Medic นะครับ ชื่อก็เท่ๆ Below Natural ชอบชื่อมันนะ Field Medic เอ๊ะวงนี้ไปถึงตรงนี้เลยฮะ ดีจัง ทำไมวิ่งเร็วจังอะ มีแค่พวกนี้นะครับที่ให้มองเห็น Hidden นะครับ โอ้นี่ไง อ๋อ นัมโบ วิ่งเร็ว นัมโบทำให้วิ่งเร็วครับ โอเค โอเค เข้าใจละเข้าใจละ นัมโบคือวิ่งเร็ว โอเค เดี๋ยวโห Living Experiment สองตัวเลยแฮะ ไหวครับไหว Militant เยอะขนาดนี้ Militant skin จอน นึกถึง Tower Defense X เลยฮะผม อยู่ดีๆก็นึกถึง TDX อัพขั้น11,000โอเคสามตัวต่อไปเอาอัพจอนให้ max ก่อน ตัวนี้นะครับ เราค่อยไปอัพไอ้พวก Mechanary Base สองตัวให้เป็นเลเวล5ก่อน ผมรู้สึกว่ามีแค่ Mechanary Base กับ Engineer เท่านั้นที่มีเลเวล6นะครับ เอ๊ะหรือเปล่า หรือว่ามีแค่ Mechanary Base เดียวจำไม่ได้ผมอะคิดว่าน่าจะมีแค่สองตัวนะครับ Engineer กับ Mechanary Base นะครับ คิดว่าน่าจะมีแค่นี้ ตายแล้ว Living Experiment นี่ Grenadier Suit Man Grenadier ลูกพ่อฆ่ามันลูกพ่อ โอ้โห โอ้โหโอ้ออกมาเยอะเกินไปเพื่อเออมาเยอะออกมาเยอะเกินไปเปล่าพี่ มา 75,000เอ๊ะผมไม่มีเงิน2,000น่ามีนะตรงนี้พี่ เนื้อแล้วเย้ฮะอ้าวกดอ้าวผมกดไปตอนนั้นหน่อย Medic สิพี่ ไม่ใช่ตัวนั้น วางจอนอีกตัวดีกว่า รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ไหวยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วผมวางไม่ได้จอนอ่ะขายตัวนี้ทิ้งดีกว่า วางจอนกลางตรงนี้ วางจอนตรงนี้อีกตัว ช่วยกันยิงนะครับ เออโอเค <laughs> หันไปอีกทีคือมันตายแล้วอ่ะ ผมงงเลยฮะ เดี๋ยวนะ อยู่ดีๆมันก็ตายเฉยเลยอะเอ๊ะมาตรงนี้ Medic มันต้องเป็น Medic นะครับ นี่ไง Medic Field Medic โอ้โห เกิดมาพร้อมกันสองตัวไอ้สุดยอดมากพี่ อันนี้ก็เกิดมาด้วยนะครับ สุดยอดมาพร้อมกันด้วยมาแล้ว เบเกอร์มาแล้วเบเกอร์ โอ้โห โคตร lag จริงๆก็ไม่ lag อะไรนะขนาดนั้นแต่มันก็ lag อยู่ดี lag อยู่นะครับผมคิดว่า32,000เอาดีไหมท่านผู้ชม เอาดีกว่า32,000เนี่ย ไม่เอาดีกว่าอัพอันนี้ก่อนครับ กดมา มาเลย ไม่กลัว Medic มาเยอะๆ มาเยอะๆล็อกชิ Rot Shield นะครับเฮ้เราอัพ Rot เราเอา Rot Shield ดีกว่าผมอะ River Hell Regen Bolt นะครับ คือวิ่ง คือเดินเร็วขึ้นนะท่านผู้ชม โอ้โห เต็มเลย Medic Medic เต็มเลย Medic กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว Medic มา Rot Shield เรียบร้อยมาดู Rot Shield หน่อยสิ มา เอ๊ะไม่มีเงิน มาครับรถชิวมาแล้ว ไปพี่วิ่งไป โอ้โหเฮ้ยมันมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยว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 มันมาตรงนี้ตอนไหนนี่ ไม่ได้การแล้วผม ตาย ว้าเรียบร้อย ตายหมด น่ากลัวนะเริ่มน่ากลัวแล้ว มาอย่างนี้น่ากลัวแล้วโอ้อีกหนึ่ง wave สุดท้ายท่านผู้ชม wave experiment มาแล้วนะครับเดินมาค่อยๆเดินมาตะลองตะแลงเดินมานะครับ แหลกเรียบร้อย วิ่ง experiment มาอีก ปึ๊บ อัพตัวนี้ max แล้วนะครับ อัพอีกตัว max นะ เอ๊ะ max ไม่ได้ เงินไม่มี I don't have money โอ้ไม่มันไปไกลเลยพี่ โอเคก่อนจะมีเงินอัพ มีใครในรีเบสจ๋า ออกมาหน่อยก็ได้นะจ๊ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 ย โอ้เลื่อนมาได้เฉย ส่งคนลงมา มาแล้วท่านผู้ชม Patient Zero ไหนขอดูตัวหน่อยสิ จ้ามาแล้ว ตัวโคตรเท่อะ แบบเข้ากันมากเลยนะครับ Patient Zero นะครับเลือด 80,000 นะ สุดยอดเลือด spawn อะไรมาอ๋อฮิวนะครับ spawn ฮิวมันฮิวได้ด้วยนะครับ โอเค อัพ max แล้วตัวหนึ่ง Mechanized Base วางจอนอีกนะวางจอน เดี๋ยวไม่พออีก ดีจริงๆอ๋อ ยิงช้า นะ มีอย่างนี้ด้วยฮะ เฮ้ยรถชิว ชิวผม ไหนบอกว่าไม่มีเงินมีแล้วไง ช่วยกันลงมาเร็ว รถชิวลงมา ลงมาเร็วลูกพ่อ ฆ่ามัน50,000แล้ว โอ้รถชิววิ่งแก๊สแก๊ส รถชิวไม่สนใจรถชิวแบบผมไม่สนใจอะไรแล้วผมวิ่งไปแล้ว โอเค วู้ ง่ายๆครับท่านผู้ชมบอสง่ายมากเลยนะ ทำอะไรอะ นี่ไงเปิดโหมดข้างแล้วนะครับ มีตัวเองใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ฮิวเลือด ลงมาลงมา <gasps> มันกระโดดหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่กระโดด ไม่ใช่กระโดด ลงมาฆ่ามันฆ่ามัน ฉันเชื่อในตัวพวกเจ้า 10,000แล้ว เรียบร้อยท่านผู้ชม ง่ายง่ายวาย โดนเหยียบเหยียบเหยียบ ยากอยู่เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยท่านผู้ชม อัพ <laughs> อัพ mechan ได้แค่ตัวเดียว Mechanary Base อะโอเค ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย